สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ อ่าอยู่กับ งานขุดโคกหนองนาครับอ่ะอัปเดตหน้างานครับ นี่ครับ เพิ่งลงงานวันที่สองครับ ก็ ประมาณ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับหน้างานครับ วันแรกมาลง กว่าจะได้ทำครับประมาณเที่ยงครับวันนี้วันที่สอง งานขุดโคกหนองนาครับ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่สองงานครับ อยู่ที่อำเภอยางตลาดครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ขุดลึกประมาณสองเมตรนะ นี่ครับ เจ้าของ เจ้าของที่อยากได้บ่อใหญ่นะตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็น วงกลมนะวงกลมแล้วมา กว้างตรงนี้ครับ กว้างแล้วโค้งไป ฝั่งรถดำครับตอนนี้รถดำงานทอยก็น่าจะ เสร็จแล้วครับ ก็เหลืองาน รถเกตครับกับแมคโคร ตรงนี้ครับทอย ไส้กลางตรงนี้ออกนะ ก็น่าประมาณสี่วันหรือห้าวันครับน่าจะจบงานได้นะ แผนงานไว้น่าจะจบวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะ จะเอาให้เสร็จนะ อาจจะทำตอนกลางคืนด้วยครับ เดี๋ยวงานจบนะเดี๋ยวบินโดรนถ่ายโดรน บินโดรนขึ้นถ่ายอีกทีนะ ให้รับชมกันครับ หน้างานก็ประมาณนี้ครับตรงนี้ทอยดิน เจ้าของที่จะ ทอยดินไปสร้างบ้านตรงนู้นนะครับ จะทำ ข้างหลังแมคโครไปทางนู้นนะครับเป็นคลองไส้ไก่นะกว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับ ลึกสองเมตร ทั้งหมดเลยนะ ครับนี่ครับผลงานนะ ก็ตรงนี้เข้าเข้าโค้ง slope เข้าโค้งไปนู้นนะแล้วก็แคบอีกทีหนึ่งครับ ติดปีก slope สองด้านนะครับ ก็จะง่ายครับเวลาขุด บรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกากับอีกยี่สิบนาทีนะ ครับลึกประมาณสองเมตรครับ นี่ครับตรงนี้เอาหน้าดินไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน ดินเหนียวดินข้างล่างนะครับก็ ใส่หกล้อหกล้อทอยไปลงตรงนู้นครับเพื่อที่จะสร้างบ้านครับ ตรงนี้จะทำแปลงปลูกผักครับ นี่ครับดึง slope เนียนๆครับ เดี๋ยวพาเดินชมกันครับ นี่ครับอัปเดตหน้างานนะครับ ก็เจ้าของที่ แจ้งคอนเซปต์มาประมาณนี้ครับ เลยออกแบบเขียนแบบให้ครับ อ่าสำหรับท่านใดสนใจนะอยากขุดโคกหนองนาครับสามารถทักเข้ามาทางเพจได้นะครับ ประเมินหน้างานให้ฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์ ประเมินหน้างานให้ฟรีครับ ถ้าไม่ทำ อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันครับ นี่ครับ นี่นะ ดึง slope เนียนๆไปเลยครับ เดี๋ยวพาเดินชมกันครับ นี่นะ นี่ครับผมผลงานนะ ตรงนี้จะเป็นบ่อกว้างนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองแคบๆครับ แล้วก็โค้งไปตามแบบครับ ตรงนี้เจ้าของที่บอกว่าอยากได้จะทำแปลงผักไว้ตรงนี้นะครับ เอาหน้าดินลงตรงนี้ครับ ส่วนดินเหนียวนี่ ใส่หกล้อทอยไปลง จุดที่จะ ปลูกปลูกบ้านครับสร้างบ้านเนาะ นี่ครับท่านใดสนใจอยากขุดโคกหนองนานะทักเข้ามาทางเพจได้นะครับ ก็ราคาก็คุยกันได้ครับ ประเมินหน้างานให้ฟรีครับ ตรงนี้เนื้อเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานครับ อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ แมคโครเปิดไฟทำงานแล้วนะ เพราะว่าฟิล์มมืดครับ คนขับมองไม่เห็น อ่ะโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ